ก็การที่มีคนที่เขาเดินมาเล่นแบบ parkour จริงๆผมก็ไม่ได้มาเล่นหรอกผมก็จะมาสอนใช้ Grappler ส่วนส่วนไอ้ด้านล่างสองอันนี้เผื่อใครคิดว่ามันเป็นโปรแกรมโกงมันเป็นขุดบิตคอยเด้อ ขุดบิตคอยอย่างงงอะไร ขุดบิตคอย ส่วนไอ้อันสีส้มก็อันเนี้ยอันเนี้ยขุดบิตคอยแค่นั้น โอเคต่อกันที่เรื่อง เกือบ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 เสียงอย่างดังเลย ทำไมมันดูแหลกแปลกๆวะ โอเควันนี้ผมจะมาสอนใช้ Grappler เนาะ ซึ่งวิธีการใช้ Grappler ก็ให้เรากดตัว E พอเราเราก็ใส่ Grappler ก่อนเลย เนี่ย Grappler อ่ะมันจะอยู่เวลสามร้อยตรงนี้ ก็เรากดใส่ไปเลย แล้วก็ให้เรากดตัว E เนี่ยมันก็มันก็จะเป็นการใช้ Grappler วิธีแรกกันวิธีการใช้ Grappler วิธีแรกก็ ง่ายๆแสนง่าย ก็คือแบบ step ก็คือวิธีการใช้ Grappler วิธีแรกก็ง่ายมาก เอาง่ายๆก็คือง่ายมากเลยว่างั้น ทำไมผม wall boost ไม่ได้วะ โอเควิธีการวิธีการใช้ Grappler วิธีแรก ก็คือการ วิธีแรกก็คือให้คุณกดตัว E บนตึก อันนี้ก็จะเป็นท่าแรกนะ ท่าที่สอง ท่าที่สองก็จะ ไอ้นี่ นี่กดสองครั้งกดตัว E สองครั้ง แต่ของใครก็คือแบบของใครที่แบบเอ้ยกดตัว E มันยากจังอ่ะ นี่ ตรงนี้คนเห็น คนเห็นตรงนี้ไหมครับ แป๊บนึงครับนี่คุณเห็นตรงนี้ไหมครับ คุณเห็นตรงนี้ไหมครับก็ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปรับอ่า ปรับนี้ ก็ให้เราเปลี่ยนจากตัว E กลายเป็น เลขอะไรก็ก็ปรับเป็นปุ่มอะไรก็ได้ของคุณเลย แต่ให้มันซ้ำกับไอ้ปุ่มเนี้ยของผมใช้กดเลขหนึ่ง โอเค skill แรกก็จะให้เรากดกดหนึ่งครั้ง skill skill ที่สองให้เรากดสองครั้ง ยิ่งผมไม่รู้ชื่อ skill นะ skill ที่สามการ wall การ wall boost grapple หรือ grapple wall boost ช่างเหอะ วิธีการ wall boost grapple ก็ ก็ให้เรากด กด E กด E กด E ก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยกดเมาส์ตรงกลางกับอืมกับเอ่อกับกระโดดก็ก็เหมือนการ ก็เหมือนการทำไอ้เนี่ย มันจะ เนี่ยก็เหมือนการทำไอ้เนี่ย เนี่ยก็เหมือนการทำไอเนี้ยก็คือมันเราอะไรนะ เดี๋ยวนะ แป๊บดูสูกัน ก็เหมือนการที่เราแบบกระโดดข้ามตึกอะก็คือแบบ กดตรงกดตรงกลางมาแล้วกดกระโดดอะก็เหมือนกันที่เราข้ามตึกแบบเนี้ย นั่นแหละมันก็ใช้วิธีเดียวกันแต่แค่มันกดตัว E ก่อน แล้วค่อยกดตรงกลางมาแล้วก็กดกระโดดทีหลัง เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดูนะ โอเค วิธีการทำ grapple ก็ให้เราทำแบบนี้ กดตัว E ก่อน และกดตรงกลางเมาส์ แล้วกดกระโดด มันจะมีจังหวะอยู่แบบแบบแบบจังหวะที่แบบมันจะดึงแล้วมันจะดึงแล้วให้เรากดตรงกลางมาแล้วกดกระโดดอะมันจะเป็นจังหวะที่แบบเราเราทำ wall boost ได้ละ หนึ่งเดี๋ยวผมทำแล้วนะเดี๋ยว wall boost grapple ดิหนึ่งสองสาม อันนี้ไม่ได้นะ ยากมากเลยมันต้องแบบตรงจังหวะ โอ้ยตาย นี่นี่ไงทำได้แล้ว เนี่ยเนี่ย นี่มันก็จะทำได้แล้วมันก็จะมีประโยชน์มากๆเลยทำให้เราขึ้นตึกนี้ได้ ตึกนี้กว่าที่ผมจะขึ้นได้ก็ยาก โอเคมาต่อ มัน โอเคหลังจากที่โอเค wall boost grapple สี่ skill ของ grapple ก็ skill ที่สี่ก็ skill ที่สี่จะทำยากนิดนึง อะไรวะเมื่อกี้แสงอะไร skill ที่สี่ก็จะประมาณนี้ ให้ให้เราอยู่ขอบขอบตึกอะ ให้เราอยู่ขอบขอบตึก แล้วเราก็แล้วเราก็ กด E กด E แล้วเราก็กดตรงกลางเมาส์กับกระโดดก็เหมือนก็เหมือนเออ ก็เหมือนอะไรวะ เหมือน เหมือน grapple wall เหมือนเหมือน wall boost grapple อะ นั่นแหละแต่แต่แค่มันจะเป็นตรงนี้อ่ะดูตามผมได้เลยนะ ทำยากมากเลยไอ้นี่ เนี่ยวิธีการทำก็ประมาณนี้ What the เมื่อกี้อะไรวะ มันจะยากมาก แล้วกดตรงกลางมาก่อนนะ อ๋อ นี่ไง ให้ทำแบบนี้ เมื่อกี้ผมทำได้ ก็คือแบบมันจะพุ่งไปข้างหน้า ไม่ใช่แบบนี้นะ ถ้าแบบนี้ก็ ถ้าแบบเมื่อกี้ก็คือไม่ได้ แต่ถ้าแบบเนี้ยมันจะได้ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันจะไปไกล ก็คือ อันนี้ยังไม่ได้ทีนะ อีกลองอีกที นี่แบบนี้ก็คือได้แล้วนะครับ โอเค ต่อไป skill ที่ห้า skill ที่ห้าก็คือ เดี๋ยวขอผมลงลงจอดก่อน ว่าผมอาจจะสอนไม่ได้เพราะว่าแม่ง มันจะมีแบบ advanced Grapple advanced Grapple นี่คือแบบมันจะทำยากมากเลยอะ จริงนะ โอเค วิธีการ ทำอ่าวิธีเนี่ย ก็คือให้เราทำแบบนี้ วิ่งไปแล้วก็แล้วก็กดแล้วก็กดตัว E รัวๆไปที่ข้างหน้าถนนมันจะเร็วกว่าปกติเนาะแต่ถ้าเราใช้บูทแต่ถ้าถ้าเราฉีดน้ำยาเนี่ยมันก็จะเร็วมากขึ้นด้วย โอเค ส่วน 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 skill ที่หกของไอตัว Grapple นี่ก็ เนี่ย skill ที่หกของไอตัว Grapple ใช่ไหม ก็เหมือนเราขึ้นตึกอะ เดี๋ยวผมขอขึ้นตึกแบบ เหมือนเราขึ้นตึกอยู่อะเอ้ยตรงนี้สูงจัง ผมจะถ้าผมลงผมถ้าผมถ้าผมลงแล้วผมตีลังกาเลือดผมจะลดใช่ไหม ถ้าเลือดผมลดผมก็กดตัว E บนบนพื้น บนพื้นก่อนที่ผมจะร่วงอ่ะ ก็คือแบบนี้นะพอผมขึ้นมาใช่ไหมผมก็กดตัว E ก่อน แต่มันจะทำยากนะ คือจังหวะมันต้องพอดีด้วยแล้วก็ตึกนั้นจะต้องไม่สูงเกินไปด้วย เหลือของใครที่แบบที่แบบเอ้ยมันมันทำไมมันทำยากจังอ่ะแบบเฮ้ยทำยังไงวะถึงให้ ของเราลอยไปสูงแล้วใช่ไหม ของเราลอยไปสูงเราก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยก็ได้แล้วก็ แล้วเราก็แล้วเราก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยมันก็จะช่วยเองด้วยมันก็ช่วยนั่นเอง เออ เดี๋ยวนะ ส่วน skill นี้ก็จะทำยากมากเลย Advanced Grapple โอเค บางคนอาจจะไม่รู้ว่า Advanced Grapple มันทำยังไงเนาะ สำหรับคนที่ไม่รู้นั้นหนูๆที่ยังไม่รู้นะครับ ดูไว้ซะ มันทำยากมากเลยนะครับโอ้ย คือมันต้องแบบยากมากอะ เดี๋ยวผมหาตึกที่จะทำ Advanced Grapple แป๊บนึง ผมต้องลงไปตึกข้างล่างอะ เอาเกือบแบบ
ธรรมดาแน่ๆเลย
เนี่ย แป๊บ แบบ ผมอยากลงตึกนี้แบบแบบแบบไม่ต้องใช้แอร์นั่นแหละ แต่ขี้เกียจลงแบบนั่นแหละ เดี๋ยว สงสัยต้องใช้ทักษะละ อืม เดี๋ยว โอ้ โอ้โห ตายแล้ว ขั้นหนึ่งงานก็ไม่ได้ขั้นตรงไหนดีกว่า แล้วก็วอลบูทไม่ได้ด้วยนะเกมนี่แบบ เกมนี่มันจงใจที่จะฆ่าบวกไปใช่ไหม แล้ว ดูเล็กๆด้วยนะ โอเค วิธีการทำ Apple วิธีการทำ Advanced Grapple ก็ประมาณนี้ ผมลงไป มันทำยากมากเลย คือมันทำยากจริง เอ๊ะ เดี๋ยวมันแบบมันยากมาก นี่ เฮ้ย ของผมได้ว่ะ นี่ Advanced Grapple ก็จะเหมือนเมื่อกี้แหละ แต่แค่จะยากขึ้นมา แต่แค่มันจะยากมากเลยที่ทำ Advanced Grapple เหมือนเมื่อกี้ได้ ยับ ทำไมผมขึ้นแบบปกติไม่ได้วะ เดี๋ยวผมจะลองทำอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ได้อะ จังหวะมันไม่ตรง โอ้โห จังหวะมันไม่ได้อะ อุ้ย ไม่ได้แก ไม่ได้ตลอด Advanced Grapple นี่คือแบบ เป็นท่าที่ยากที่สุดแล้วนะ ทำยากมาก แต่เมื่อกี้ แต่ไอเมื่อกี้ผมทำได้ เฮ้ย เฮ้ย ได้ได้เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ นี่ ผมทำได้แล้วเมื่อกี้ แต่จะก็มาแกะตายเสมอ จิ้มเป็น นี่ทำได้แล้ว Advanced Grapple อย่างยาก โอ้โห ถ้าผมตกตึกแบบนี้นะ ผมไม่ใช้ Advanced Grapple หรอก จริงๆนะ ก็คือถ้าผมตกตึกแบบ เอ้ย ผมตก ผมจะใช้แบบนี้แทน ปลอดภัยกว่าเยอะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้แหละ ก็วิธีการใช้ Grapple ก็มีเพียงเท่านี้แหละ Grapple Grapple ต้องเวลสามร้อยนะถึงควรจะใช้ได้ ก็ เดี๋ยวหรือถ้าหรือคุณจะเติมก็ได้ เวลสามร้อยนี่คือแบบ เวลสามร้อยนี่คือมันต้องแบบนานมากเลยกว่าคุณจะได้ แต่ผม เวลร้อยแหละ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปละบาย อีอี